เดี๋ยววันนี้เราจะไปวัดแรกกันนะครับ ให้ ออกมานั่งสายสีเขียว ในฝั่งจิมจอจู สายไปวันโผนะครับ ทางออก บี วัน ช่วงนี้ก็มีสองฤดูนะครับ ฝนตกกับร้อน อันนี้ในฝั่งเกาลูนเนี่ยมันคล้ายๆเป็นแหลม ก็คือมันรอยต่อมาจากแผ่นดินใหญ่ เราเริ่มเดินทางมาจากฝั่ง Hong Kong ฝั่ง Hong Kong คือเป็นฝั่งเป็นที่เป็นเกาะ โอ้เล่นตั้งตอนเที่ยงเลย พอหมดแล้ว ก็สไตล์มันแข็งๆนะครับ เพราะพื้นที่มันน้อย อ่า สังเกตได้เลยครับ ก็คือถึงแล้ว ว่า อันนี้นี่ชื่อออกเสียงยากนิดนึง ฮังฮอมกวนยุงอะไรผมว่าอ่านไม่ถูกเหมือนกัน ขออนุญาตดับก่อน ที่นี่เราก็จะซื้อเป็นชุดนะครับ ในใบบรรยายก็ให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็จะมี ธูปใหญ่เทียน ธูปเล็ก แล้วก็จะทำการปักธูปใหญ่ก่อนกับเทียน แล้วก็เอาธูปเล็กเนี้ยวนทุกๆกระถาง
ใช่ครับต้องไปทำงานแก้